บทที่สิบห้าบทสวดอุปนิยสูตรอุปนิยติชีวิตตา่มาัปปมายุงชลูปานีตัสสานสันติตานาเอตังพยังมะรเนเปขามโนปุญญานิกาย,ยิราถาสุขาวหานิอุปนิยติชีวิตต่มัปปมายังชลูปานีตัสสานาสันติตานาเอตังพยังมะรเนเปขามโนโลกามิสังปะชะเหสันติเตโขโยทะกายเณสังยมวาจายะอุทะเจตัสสตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติยังชีวมามโนประกาลโลติปุญญงมมงังธรรมโมหเวระคติธรรมมจาริง ธรรมโมสุจินโนสุขะมาวหาติเอสานิสังโสธรรมเมสุจิเนนทุขติงคชติธรรมมจารีสัพเพสังคาราอนิจจติยถธาปัญญายาปสติอาถานิพินติทุกเขเอสามาโควิสุทธิยาสัพเพสังคาราทุกขาติยถธาปัญญายาปสติอาฏานิพินติทุเขเอสามาโควิสุทธิยาสัพเพธรรมมาอนัตาติยถธาปัญญายปสติอาฏานิพินติทุเขเอสามาโควิสุทธิยาบทที่16บทสวดอปันนก迦ชาด อปันนกัตฐานะเมเกทุติยังอาหุตากิกาเอตาทัญญายะเมทาวีตังคันเหยยะอปันนกังพระหุงเวสรณังยันติปพระตานิวานิจจะอาลามะลุขะเจดยานิมนุษสาพยะตัดชิตาเนตังโขสรณังเขมังเนตังสรณะมุตตมังเนตังสรณะมาคามะสัพพทุขะปมุจติโยจะพุทธัจะธรรมจะสังคันจ่าสรณังกัโต จตาริอริยสัจจานิสัมมาปัญญายาปสติทุกขังทุกขะสมุปปาทางทุกขาศาสจะจอติกามังอริยจัจะอัฐังที่กลงทุกขูปะสัมมัขามนินังเอตังโขสารังเขม,งเงม,มังเอตังสารณะมุตตังเอตังสารณะมาคามาสพะทุกขาปมุจติบทที่เกเบทสดพระเทกรัตตาคาถาอติตังน,านาาาันนวาคะเมยยะนัปฏิกังเขอานะขาคตาังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะทัตตีตัมปะทีนันตังอปัตันจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอารักไปแล้วและสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนั้นจะโยทรมังตถะตถา,ตถาวิปัสติอสังหิรัง,งอสังกุปังตังวิทามะนุพลูฮเยกอบุคคลใดเห็นแจ้งทำปัจจุบันไม่ค้อนแงนไม่คอนแคนในธรรมนั้นได้บุคคลนั้นผู้เจริญธรรมนั้นเนื้อให้ปูปวงเิดอัจเชวะกิจจะมาตัปางโกชัญญามาระนางสุเวมทำความเพียรเสร็จในวันนี้แหละใครเราจะรู้ความตายในวันพุ่งนะฮีโนสังคันเตนะมาหาเสนในนะมัจจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับ เอวังวิหาริมาตาปิงอโหระตามาตันทิตังตังเวพระเทกรัตโตติสันโตอจิคเตมุนีติพระมุนีผู้สงบยมเรียบบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกยดคันทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแล้ว,วผู้มีราตีหนึ่งเจริญด้วยประการัชนีแลบที่สิบแปดบทสวดพินหะปัจเจเวคณะปาทะชราธรรมโมไมหิชรังอนัตติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะร่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธรรมโมไมหิพยาธิงอนัตติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะร่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะรมโวมหิมรณะนางอนัตติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะร่วงพ้นความตายไปไม่ได้สเพหิเมปีหิมนาเพหิานาภาโววินาภาโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพัดพาคจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกรรมสักโกมหิกรรมวิยาโทกรรมโยนิกรรมพันธุกรรมปฏิสรโนเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกรมังกัลิสามีกาลยานังวาปลาปะกังวาตัดสาธายาโทรพระวิสามิเราทํากรรมอันใดไว้อันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไปเอวังอัมเหหิอภินหังปัจเจเวกีตพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทิดบทที่สิบเก้าบทสวดเทวตาอุโยโชนะคาถาทุกขัปัตาจะนิทุขาพยาปตาจะนิพยาโสกปัตาจะน,นิโสกาุนตุสเพปิปานิโยเอตาวตาจะอัมเหหิสัมพะตังปุญญสัมปะทัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัพติสิทธิยาทานังคทันตุสัทายาสีลังละขันตุสัพพทาภาวนาพิรตตาหุนตุขัจฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาพระปัตาปัจเจกานันจย,ยังพลังอหรหันตาน,านตันจเตชนะและขังพัทธมิสัพ,พโสบทที่ยี่สิบบทสวดเทวตาปฏิทานคา,าถาหานถาันธรรมยังปฏิทานคา,าถาโยพนามเสยยาเทวตาสันติวิหารลวาสินีถูกเปคะเลโพธิคะเลตหิงตตหิงตารำม,มาทานเนานะภาวนตุปุชิตาโสดิงกะโลนเตทวิหารลมันทะเลเถราจามาชาาัชทะ เทราจามัชชานวกาจัพพิคโวสารามิกาธานปฏีอุปาสกาคามาจะเทสานิขมาจะอิสราสัปานาภูตาสุกิตาพระวันตุเตชลาผู้ชาเยปิจะอันทัพภวาสังเสทชาตาอัฐวัวปปาติกานเนยานิการครรมบวลังปฏิจเตสัพเพปิทุกขสะกรลนตุสังขยังถาตุจีรังสตังธรรมโมธรรมัทลาจะปุขราสังโคโหตุสมะโควะอัายะจะหิตายจะอัมเหระคตุสัตธรรมโมสัพเพปิธรรมจาริโนวุฒิงสัม ปาปุเนยามะธรมเมอริยป,ปเวทิเตบทที่ยี่สิบเอ็ดบทสวดสภปฏิทานาคาถาอันธรมยังปฏิทานาคาถาโยพระนามเสคุญยัสสิธานิกตัสสยาณนาันญญิกตานิเมเตสัญจภาพคิโนโหนตุสัตตานันตัปะมานากาเยปิยาคุณะวันตาจะไมหังมาตาปิตาทโยทิฐาเมจาปายะทิฐาวาอันเยมัชาตะเวริโนสัตตาติดทันติโลกสัสม,มิงเตภุมมาจตโยนิกาปัญเจกะ จตุโวการาสังสารันตาพรวาพระเวยาตังเยปฏิทานนมเมอนุโมทันตุเตยสยังเยจีมังนระชาน,นันติเทวเตสังมิเวทย,ยุงมายาทินานานปุญญานางังอนุโมทนะเหตุนาสเพสตาสธาหนตุอเวลาสุขาชีวิโนเขมะปะทันจปะปปปตุเตสสะส,ส,สิชตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สิ้นสุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทําในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทําแล้วคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกาเนิดสี่มีขันห้าและขันหนึ่งและขันสี่ท่องเนี่ยอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสั ้าสัตว์เราใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพระเจ้านี้ขอเทพทั้งหลาจยจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพระเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งโพงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางทางเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสําเร็จเทิดด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงส์แห,ห่งการบูชาพระรันาตนตรัยด้วยการสัตยายบทสดมลพระสูตรพระปดิ์และมนและพระคาถาต่างๆ ขอ,อความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าจเจริญทั้งทางลูกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสัทยายมลและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอันเนยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกิ่งไายในพินาธโดยมูลนิธิสมเด็จพระญานาสังวรวัดประวัตินิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคตขอจงเปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปรลิทและกำมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสําเร็จักกดิิิ์สสทททธุุราาเ